อยากอยากได้คำคมมะ
ไหนไหนโชว์หน่อย
อีโต้ว่าไป
เอ้ย
นี่ไงหัวนมเราเนี่ยคมเหมือนกัน
โอ้ถ้าหัวนมคมแล้วข้างล่างจะไปเหลืออะไรเนี่ยคะคุณ
โหตรงนี้อยากโดนรูปคมแน่ๆช่วยรูปคมหน่อยได้ไหม
เออ
คลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
คลิปนี้มีข้อเสียงนะคะ
ที่ไม่เหมาะสม
ที่ไม่เหมาะสมต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
ไม่ใช่ เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดคนได้รับคำแนะนำ
เด็กต่ำอายุสิบแปดน้ำน้ำน้ำได้รับ
อย่าลืมกดติดตามหนีว่าด้วยนะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องหลีมองกับน้องกระตัวด้วยนะคะ
ชื่อชื่อชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยชื่อชื่ออะไรกันบ้าง
โอ้ ถ้านางเท่นะพี่
เท่ปะ
แต่เป็นล่ะ
แต่กลิ่นโชยมาเลยอะ ยามลมโชยมา
กลิ่นปากเต็งหรือเปล่าวันนั้นอะ
ยามใช่บ่าไหวพัดมา
ทำไมกางเกงพี่มันบักวะพี่เปลี่ยนกางเกงดิ
หมายถึงเกงในปะที่เป็นขาวดำปะ
อ่าให้ผมเปลี่ยนให้ไหม
มาดิ เอาสีขาว
แต่แต่ผมชอบสีดำอ่ะดิ
ก็จะเอาสีขาวอ่ะ
เอาผมอยากได้สีดำไง
ก็จะสี
พี่เอาผมไหมล่ะ
เอาปะล่ะ
ติดเทปโซนเท่านั้นแหละ
เอาปะล่ะ
ก็มาก็ไม่ได้กลัวหรอก
เราสู้ใครไม่เป็นหรอก
แล้วพี่สาวพี่สาวเพิ่งมา
ใช่ครับ
มาที่นี่อ่ะนะเพิ่งมาแล้วมีลูกเลยเหรอ
ใช่มีคนมาขอให้แบบเป็นลูกไง
ขอให้เป็นลูกหรือขอเป็นแม่
ขอให้เป็นแม่เออเออ
อ๋ออยู่เฉยๆก็เป็นลูกอะไรวะเนี่ย
อยู่อยู่เฉยๆก็มีลูก
แล้วผมจะขอเป็นผัวนะ
ถ้าขอเป็นผัวนี่ต้องดูก่อนว่าเด็กหรือเปล่า
ก็พอตัวบอกให้
ไหนโชว์ดิ
นี่ไงนี่ไงชอบไหมอ่ะท่าเนี้ยท่านี้ก็ได้เนี่ย เต่า จระเข้กบดาน
ไหนจระเข้
นี่ไง
ใช่เหรอมันคือจระเข้กบดานเหรอ
แน่นอนโคตรดุด้วย
มีเสียงปะขู่ได้ไหม
ไม่เอา โคตรดุบอกให้
มาขายประกันครับ
ขอประกันหัวใจได้ไหมครับ
รู้รู้ป่ะเขาเป็นเด็กเอ็นเรานะเว้ยพวกเนี้ยกี่คนเนี่ยห้าคน
สอง
โอ้พี่ควบหมดเลยเนี่ย
ถูกครับเป็นไงน้องพี่เท่ปะโคตรเท่
ภูมิใจ
สนสนใจมาอีกคนปะเป็นหก
รถบรรทุกวิ่งเข้าได้อะแบบฟิวฟิว
คุณแน่ใจเหรอคุณคุณแน่ใจเหรอว่าของพวกคุณขนาดนั้นอะ
ฮะ
ดูดู
ใช่ดิร้องว่าร้องว่าล่ะ
ก็ร้องดิไม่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 คุณคุณร้องไหมล่ะ
พร้อมกันอ่ะมันอาจจะเอออาจจะเป็นไปได้
คุณจะร้องไหมเนี่ยหลังตึกเนี่ยเลยอ่ะหลังลงก็ได้นะผมไม่ติดด้วย
นี่นี่คุณลองชักชวนรุ่นน้องคุณอ่ะว่าจะเข้าวงการหรือเปล่าเนี่ยคนหลังอ่ะคนที่ถือดอกไม้
ครับผมมาขายประกันเฉยครับ
ไหนอะประกงประกันถือดอกไม้
ไว้วางหน้าหลุมศพครับ
ไอ้หนุ่ม เดี๋ยวพาไปเปิดโลก เข้าร่วมซะ เดี๋ยวพาไปเปิดโลก
ผมเปิดไปเยอะแล้วพี่เอ้ย
เออเดี๋ยวพาไปเปิดโลก
มีอะไรเด็ดๆบ้างปะ
เข้าร่วมกลุ่ม
มีมีอะไรเด็ดๆบ้างไหม
ก็ผมไง ผมก็เด็ดอ่ะ
ไหนโชว์
มีแต่เอวครับ
พี่ไปเด็ดต้นไม้โชว์หน่อยครับ
พร้อมแล้ว อ่ะก็กดดิเอา
คนที่ใช่
หรือว่ากลัวแค่นั้นแหละ
ไม่ได้กลัว แต่ในนี้เราเฉยๆ
จริงเปล่าจริงเปล่าจริงเปล่า
แต่ในนี้เราเฉยๆอะมีมีเหรียญทองป่ะเราขอหน่อย
เออไม่มีแล้วเพิ่งเข้ามาวันแรกครับเอาอะไรมา
เข้ามาวันแรกนี่อาการอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผม
เพิ่งเป็นวันแรกครับผม
ใช่ครับ
เข้ามาวันแรกนี่อาการแบบนี้เลยเหรอ
ครับผม
วันแรกครับ
ใช่ครับพอดีคึกไปหน่อยครับ
คึกคึกเหรอพอดีแบบเออคึกอะ
อยากโดนแบบรุ่นพี่อะไรอะอยากโดนรุ่นพี่จัดอะไรเงี้ยครับ
แบบว่ามีคนมาคุมอย่างเงี้ยเออ
เขาเป็นแม่เราให้พวกเองเองเอาปะ
ไม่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 ข้าข้าจะล่อไม่แล้วอะครับ
ช่วงนี้เรายังไม่พร้อมมาดี
พร้อมแล้วต้องพร้อมแล้ว
เองเป็นเมนเหรอ
นายเป็นเมนเหรอวะนายนายเป็นเมนเหรอ นายมีเมนกับเขา
นายสมศักดิ์
ก็คือแบบเอวเราโคตรพร้อม
ดูดีดูดีดำดำดูดีดูดีดำ
แล้วไม่พอยังอ่ะพี่
โอ้ยพี่ผมได้ยินเสียงพี่เรียกผมว่าพี่ผมขนลุกเลยว่ะ
ปวดขี้เหรอ
ปวดตูดลุกเลยพี่เอ้ย
นี่เข้ามาวันแรกจริงดิ
เฮิร์บ
มาวันแรกเหมือนกันครับ
วันแรกครับ
วันแรกครับ
วันแรก
เนี่ยน่ะดูเอวผมแค่นั้นอ่ะ ก็ตกเตียงนะบอกแค่ให้บอกให้แค่นี้โดนโดนโดนขนาดนั้น
แรกต้องหาต้องการหาพี่เลี้ยงครับ
ใช่ครับจากตกเตียงไหมครับโดนขนาดนี้ป้าบป้าบได้ยันต้นลุงอ่ะแบบ กินน้ำเป็นแบบเป็นถังอ่ะ
ว่าทีละคน
โฆษณาเกินจริงว่ะถึงเวลานั่งนิ่งร้องไห้นี่ก็ไม่เอาเด้อ
ก็อยากโดนอยู่แหละเฮ้ย
มีมีมีคำคมไหมฮะ
อืมมีดครับคมดี
มีมีมีคำคมไหมฮะ
โอ้ไม่มีฮะตอนนี้
มีครับมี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 
ไม่มี
เดินมาเลยใส่หน้า
มีครับมี
ไหนไหนไหนขอขอขอหน่อยขอหน่อย
เอ่อมีดครับมีด
โอ้อีแกะเจอนี่อีแกะจะเอาคำคมอ่ะไม่มีใครมีคำคมเลยเหรอวะ
ก็บอกว่าคัตเตอร์บาร์
ไม่เอาคัตเตอร์
เอามีด
ไม่เอามีดไม่เอาอิโต้
กรรไกร
ไม่ไม่ไม่มึงหยุดก่อนเว้ยอกไก่ต้องมีคนหักอกหมักต้องมีคนไก่ครับผม
เอามึงเล่นถูกไหม
พอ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 
พูดถูกอ่ะสวัสดีค่ะคุณลุงโอ้ขอโทษค่ะ
สาวน้อย
หนูหนูไม่น้อยนะคะหนูใหญ่แล้ว
ว้ายต้องให้น้องชายผมเช็คแล้วล่ะครับว่าว่าจริงหรือเปล่า น้องชายไปเช็คดิ น้องชายไปเช็คดิ
ชื่อชื่อยิปซีค่ะ
จริงลุง
แล้วแล้วพี่ชายชื่ออะไรคะ
ซียิปต่อไปดี
ชื่ออะไรนะ
ถามมานี่
ชื่อซียิปครับ
ซียิป
ตียิบตียิบ
อยากอยากได้คำคมมะ
ไหนไหนโชว์หน่อย
จิโต้ว่าไป
เอ้ย
นี่ไงหัวนมเราเนี่ยคมเหมือนกัน
มันคมตรงไหนอ่ะ
ลองเอาหน้ามาถูดิ
นั่น
มันจะบาดแก้มเราปะเราหน้าไปถูอ่ะ โอ้ถ้าหัวนมคมแล้วข้างล่างจะไปเหลืออะไรเนี่ยคะคุณ
โหตรงนี้อยากโดนรูปคมแน่ๆช่วยรูปคมหน่อยได้ไหม
ก็ลองดู ก็ลองดู
แล้วแล้วสูตรขาวตัว อา นี่ย่อจากอะไรอ่ะ
ย่อย่อย่อมาจากเลื้อนครับ
รู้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 ไหมเห็นเห็นไกลๆนึกถึงการ์ตูนอะไรวะโปเกมอนน่ะ
ก็ก็นี่แหละครับก็ก็ดูดูโลโก้ข้างหน้าดิครับมันเป็นโปเกมอนครับลองลองสังเกตดูครับ
โปเกมอนยังไง
นี่ครับ
ลอง
เหมือนลองลองลองดูไอ้แก๊งที่มันมีสองตัว
มันเป็นแก๊งล็อกเก็ตครับแก๊ง
มุซาชิ
โคจิโร่
เราสองคนแก๊งร็อกเก็ตแห่งจักรวาล
ไวท์ฮอลล์พรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่
แวบส่วนฉันนิดเหนียวเหงา
เออแก๊งล็อกเก็ตเออเออนึกถึงเลยอ่ะ
นี่ไหมครับไปคุยกับคนคนคิดที่ทำสูตรอันนี้ขึ้นมาไหมเรา
ไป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 ดูสูตรก็ได้ปะ
เดี๋ยวผมจะลอง
สวัสดีค่ะ
คนนี้คนคนนี้คนนี้คนนี้เขาแบบเขาเห็นเขาเห็นสูตรกูปุ๊บเขาบอกเขาว่านึกนึกถึงแก๊งล็อกเก็ตเลยแต่ล็อกเก็ต
พวกคุณได้แรงบันดาลใจจากโปเกมอนใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับถามบอสเลยครับถามถามบอสเลยครับบอสแมวข้างหลังครับบอสแมวครับ
บอสแมว
ใช่ข้างหลังบอสแมว
ครับ
ฮัลโหลบอสแมวเราถูกใจสูตรคุณมากเลย
ครับ
ทำให้เรานึกถึงแก๊งล็อกเก็ตได้ ว่าไงครับคุณชาย
สีผมเหมือนผมเนี่ยเป็นเมียผมหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยคุณปกติเราเจอแต่คนทักว่าเฮ้ยใจตรงกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณทักว่าเฮ้ยเป็นเมียผมหรือเปล่า
ทำไมคุณคุณตรงมากเลยครับพี่ชาย พี่ชายตรงมาก
เอ้ยแฟนผมครับแฟนผมครับพี่ชายพี่ชายใจเย็นครับ
ฮัลโหลคุณคุณแมวคุณแมวเราเราขอฟังเสียงคนหน่อยได้ปะเสียงแบบคนปกติอ่ะ
ล็อกเก็ตอ่ะล็อกเก็ตพูดปกติดิ
เอาไว้เลยบอสปิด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 ด้วย
ปิดปิดนั่นด้วยปิดนั่นด้วยปิดปิดแอคโคด้วย
ปินนี่คุณเป็นคนแรกที่จะได้ฟังเสียง
ใช่ใช่ครับคุณเป็นคนแรกครับ
ไหน
แรกนะ
ตื่นเต้นว่ะ
ได้ไหม
โคตรเบาอ่ะล็อกเก็ตโคตรเบา
ฮัลโหลได้ยัง
บอสบอสแมวมีคำคมไหมคะบอสแมว
แต่เขาตอบแล้วครับ
เมียวเคี้ยอะไร
พอพอแบบว่าไม่ใช่เด็กเฮียขอเลียได้ป่ะแบบนี้พอได้
เฮ้ยเฮ้ย
เออต้องอย่างนี้ดิ
ไม่ไม่ไม่
ยอมเลยจริงออกแล้ว
มีมีแต่อวยคมครับคมพอไหม
อวยคม
เฮ้ยโทษทีโทษที
เนี่ยที่รักผมเองเนี่ยผมผมก็บันดลบันดาลบันดลใจให้มัน
ครับนี่อันนี้คือผัวหลวงใช่ไหมครับ เออรู้
no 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 ไม่มีผัวน้อยผัวน้อย
มอง มองหน้าพวกผมสามคนไว้ครับพวกผมเป็นผัวสำรองครับมองหน้าไว้
โอเคเธอเธอวางปุ๊บแบบเหงาปุ๊บมา
ใช่ใช่
หาได้เลย
พร้อมเคลมครับพร้อมเคลม
ก็ถ้าถ้าคุณดูแลเขาไม่ดีพวกผมก็พร้อมดูแลแทนคุณเอง
ใช่ครับ
แล้วก็ร่วมกันเลยมาตอนนี้
สามสามคน
ได้เหรอ
สามคนดูแลดูดูแลดีกว่าคนนึงนะครับ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ผมยังไม่รู้จักเขาเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อันดับแรก
ผมเหมือนกันเลย
สิ่งที่เราโหยหาคือไอเนี่ยไอตุ๊กตุ่นตุ๊กตาเนี่ยเราอยากได้
อาหารชิบหายว่ามึงมีไหมล่ะ
มีครับมีมีครับมีทุกอย่างอะครับ
แต่เขาให้เขาได้ไหม
เออให้ให้เราได้ไหมถ้าให้เราได้เดี๋ยวบ้าน
มันมันกิฟให้ไม่ได้ครับมันกิฟผมผมมีนี่ได้นี่นี่นี่ผมมีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักอุนี่
อุ้ยน่ารัก
ธรรมดาครับธรรมดาครับหมาหมาใช้หมาล่อสาวครับใช้หมา
เขามี Facebook กับ TikTok ด้วยนะเผื่อไม่รู้ฝากไปตำกั้นด้วยจุ๊บมั่ว
สำหรับใครนะคะที่อยากจะซื้อกาแฟให้นะคะก็สามารถกดได้ตรงนี้เลย